ยำไข่ดาวพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับใช้ไข่เป็ด3 ฟอง กุ้งลวก น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะนะครับพอดีพอดีอ่ะแค่นี้พอดีแล้ว ทอดไฟแรงเลยนะครับ ไข่เป็ดก็จะแบบนี้ เปลือกแข็ง ก็จะทอดแบบกรอบนอกแดงในเยิ้มในเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ไฟแรงอย่างนี้นะครับข้างในเขายังเยิ้มๆอยู่ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับข้างในยังเยิ้มแน่นอน ก็นี่นะครับทอดแบบกรอบนอกเยิ้มในเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเยิ้มยังไง ไข่เราก็จะหั่นสี่นะครับก็คือสี่ส่วนฟึบ โอ้โห เยิ้ม หั่นอีกฟึบ ผสมน้ำยำก่อนนะครับอันนี้จะเป็นพริกแดงโขลก น้ำปลา มะนาว หอมใหญ่ มะเขือเทศ ขึ้นช่าย ต้นหอม กุ้ง แล้วก็ไข่เป้ของเราใส่ไป ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม นี่นะครับไม่รู้ไข่แดงจะเหลือป่ะเนี่ยเยิ้มอย่างเงี้ย ผสมลงไปในน้ำยำเลยดีมาก รสชาติเป็นที่น่าพอใจเนี่ยพอกำลังชิมอยู่ เสร็จแล้วก็ จัดใส่จาน ยำไข่ดาวพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็นี่นะครับไข่ดาวเยิ้ม มีเพื่อนไข่ดาวเป็นกุ้งลวก ยำไข่ดาวขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ผมมีก็ไข่เลยนะครับ แล้วก็กุ้ง ผักด้วยครับผักด้วยครับผักด้วยผักด้วย ผักก็เป็นหอมใหญ่ นิ้วเลยครับได้ครับได้ครับได้ครับ โอ้โห ก็ไข่กับกุ้ง พร้อมกัน <laughs> ในคำเดียวเลยนะครับไม่บอกไม่ใช่ปัญหานะครับ สบายสบาย เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ คำนี้ก็ไข่กับกุ้งอีกแล้วนะครับ ถูกใจปั๊มมี่ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ